ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้มาดู สามร้อยห้าสิบ แรง เจ้าแทรกเตอร์ยักษ์ใหญ่ โอ้ งานแข่งน้ำต้อนครับ งานมหากาพย์เลยคนจดจัดจดจัดแทรกเตอร์ โอ้ ยี่ห้อยัง เอฟ ซี เมื่อกี้นี่แห้งแต่ว่า โอ้ลบ แดดลบลมจังน้อยครับท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองมาดูวันนี้ เจ้ายักษ์ใหญ่กำลังแต่งทางคนนะครับ แจแมคโคร โอ้ เมื่อแมคโคร รถรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบแรง โอ้ รถจะไหนคือแห้ง หายากครับรถรุ่นนี้ก่อนแทรกเตอร์ฝังโตลงไป ถ้ามีเครื่องจักรครบก็ทำได้หมดครับงาน ถ้ามีบ่ครบก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่า ต้องฝีมืออันนี้ โอ้ มาทานมาทาน ของผมก็สิลงมาเร็วๆนะครับ ห้าสิบแรงเจ้าโคโมสุ โอ้ รุ่นนี้ เฒ่าแก่มีเป็นสิบคันครับกำลังแล่นจดจัดจดจัดกับแทรกเตอร์ ข้างบนนี่ก็จอด ติดชิวกัน ทำงานบ่ได้แดดเพิ่งออกเพิ่นกำลังสิแต่งทางเอา ท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจก.นามศรีรุ่งเรืองเป็นกำลังใจนี่นะครับ เอาบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วฝนตกทำงานบ่ได้ เมฟเอเลดบ่นะกำลังจวดจาดจวดจาดทั้งกำลังสิลงงาน ช่วงนี้ก็ถ่ายคลิปยาวบ่ได้กำลัง หาเงินซื้อมือถือใหม่ดีๆถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งดีๆงามๆเอางานแข่งน้ำต้อนฝั่งโน้น น้ำเต็มบ่ออยู่เลยยังไม่สุกฝั่งนี้กั้นไว้นะครับนี่ ฝั่งโน้นก็บ้านสะอาดเมืองเก่าอันนั้นก็ศาลปกครอง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ งานการมีตลอดแต่ว่าฝีมือต้องสูงปัดโอ้เจ้า อาดอก หมาย่างน้ำคนกันรวยไล่รวยไล่ มาโคตรแถมีความสุขนะ สำบายปันอาดอกตัวนี้เอ้า จวดจัดจวดจัดท่านผู้ชมเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟังตัวลงไปอันนี้อยู่บ้านผมนะครับเนี่ย ฟังบ้านเราคนท่องหมู่สิบสองหมู่เจ็ดนะครับ อันนั้นข้างหน้าก็หอประปา ฝั่งโน้นก็เป็น ของ โรงเรียนนานาชาติ ตำบลกับศาลปกครอง แลนจดจัดจดจัดมีเกียรติเด้อมีลูกรถอัดยังเมื่อถึงก็ทำงานได้ทุกวัน เอากระทายบ่ยาวปานใดเด้อท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจก.เป็นกำลังใจให้เด้อ ล่ะ เอฟ ซี เฮาเป็นจั่งใดสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนเอา บ่ได้ทายโดน เพราะว่ามันติดภารกิจฝนตกเดี๋ยวกับ งานหลวงงานลาดหลายก็ไปเดินทาง หา ช่วงนี้สามเดือนปราบ ยาเสพติดจังหวัดขอนแก่นนำร่องเนาะครับ ปราบปรามเอาระงับ ผู้เสพ ผู้ขายไปแล้วแต่เพิ่นจัดการกันเฮากับ จัดการแต่ผู้เสพโรงพยาบาลเฮามันหลาย สวัสดีครับผม